พระพุธย้ายราศีคนเกิดหกราศีต่อไปนี้นะครับ ดวงชะตาจะได้ดีเพราะปากของตัวคุณเอง
อย่าลืม กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง sunpredict นะครับสำหรับในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาแกะดวงชะตาถอดดวงชะตากันนะครับ พระพุธเนี่ยกำลังจะย้ายราศีนะ พระพุธเป็นดาวแห่งการติดต่อสื่อสาร การพูด การเจรจาการทำคอนเทนต์ ยิ่งในยุคนี้นะครับ เป็นยุคของโซเชียลมีเดีย การสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์นะครับ ฉะนั้นเนี่ยการที่พระพุธย้ายราศีเนี่ย พระพุธย้ายราศีรอบนี้เป็นทั้งเกษตรทั้งมหาอุดนะครับ คนที่เกิดใน หก ราศีหลังจากนี้นะครับ ดวงชะตาจะเด่นมากๆ จะเด่นจะดังจะประสบความสำเร็จเพราะปากของคุณเองนะครับ จะมีคนเกิดราศีไหนบ้างเดี๋ยวมาดูกัน เริ่มจากราศีแรกเลยนะครับ คือคนเกิดราศีกันนะครับ คนที่เกิดในราศีกันพระพุธเป็นเกษตรและมหาอุดนะครับ ในเรือนตนุหรือตัวเราเองนะครับ ก็ทายได้ว่าคนเกิดราศีกันเนี่ย ดวงชะตาคุณจะเข้มแข็ง ดวงชะตาคุณจะโดดเด่น ดวงชะตาคุณจะเจริญรุ่งเรืองนะครับ ประสบความสำเร็จ ฉะนั้นหลังจากนี้เนี่ยคุณจะพูดอะไร จะคิดอะไร จะทำอะไรเนี่ย ก็ขอให้คุณมีสติ ขอให้คุณ คิดให้ดีก่อนนะครับ แล้วคนเกิดราศีกันเนี่ย ดวงชะตาเนี่ยจะประสบความสำเร็จได้เองนะครับ ก็เลือกคำพูดให้ดี เลือกคอนเทนต์ให้ถูกต้องก็แล้วกันนะครับ คนเกิดราศีกันเนี่ยดวงจะมาแล้ว เขาเรียกว่าดวงมาแล้วนะครับ ต่อมาราศีที่สองคือคนเกิดราศีพิจิกนะครับ คนเกิดราศีพิจิกเนี่ย ดาวเจ้าเรือนลาภะคุณเป็นเกษตรกับมหาอุดนะครับ ก็ทายได้ว่าคนเกิดราศีพิจิกนะครับ จะมีโชคลาภจากคำพูดของคุณ จากการทำคอนเทนต์ของคุณ จากการติดต่อเจรจาสื่อสารของตัวคุณเองนะครับ คนที่เกิดราศีพิจิกเนี่ยมีโชคได้เพราะว่าสร้างโชคด้วยฝีมือของตัวคุณเองนะครับ ฉะนั้นเนี่ยก็ขอให้คนเกิดราศีพิจิกเนี่ยช่วงนี้เนี่ยก็ถ้าใครเป็นคนพูดน้อยเนี่ยก็พูดบ้างนะครับ ไม่ต้องพูดเก่งไม่ต้องพูดเยอะ แต่ต้องพูดให้เป็นพูดให้ถูกต้องถูกกาลเทศะนะครับ แล้วคุณจะมีโชคมีลาภนะครับ ต่อมาราศีที่สามครับ คือคนเกิดราศีธนูนะครับ คนเกิดราศีธนูเนี่ย พระพุธนะครับเป็นเจ้าเรือนกัมมะก็คือการงานนะครับ โคจรเป็นเกษตรและมหาอุดนะครับ ในราศีกันทายได้ว่าคนเกิดราศีธนูนะครับ มีโอกาสที่จะได้รับการเลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่ง มีงานเยอะ มีเงินเยอะ มี งานเข้ามาหลายงาน แน่นอนครับ ถ้างานเยอะเนี่ยดีสำหรับคนที่มีรายได้ อ่าเขาเรียกว่าเป็นจ็อบๆนะ บางคนเนี่ยที่ทำงานประจำเนี่ยก็คือ บางอาชีพอาจจะมีค่าคอมมิชชั่นนะครับถูกไหมถ้าอาชีพไหนที่มีค่าคอมมิชชั่นเนี่ยแน่นอนว่าถือว่าดีนะครับหรือบางอาชีพเนี่ยทำงานเป็น job ๆเช่นฟรีแลนซ์เช่นเป็นดาราเป็นนักร้องนะครับหรือบางคนเนี่ยอาจจะเป็นประธานบริษัทขายของอะไรต่างๆซึ่ง มีงานเยอะมีเงินเยอะถือว่าดีนะครับแต่สำหรับคนที่แบบทำงานประจำอย่างเดียวไม่มีรายได้พิเศษนะครับก็คือสมมุติเดือนนี้งานเยอะก็ได้เงินเดือนเท่านี้เดือนที่แล้วงานน้อยก็ได้เงินเดือนเท่านี้อันนี้อาจจะรู้สึกแบบเฮ้ยทำไมเรา งานเยอะนะแต่เงินเดือนเท่าเดิมนะครับเป็นเพราะว่าอันนั้นคือเพดานรายได้นะครับแนะนำว่าให้คุณลองหาอาชีพเสริมที่ทำบนโลกออนไลน์ได้นะครับเพราะว่ายุคนี้เนี่ยมีอาชีพเสริมเยอะมากๆนะครับในโลกออนไลน์นะครับที่ คุณแค่ใช้เวลาพักทำได้นะครับเพราะว่ายุคนี้เนี่ยมันเป็นยุคของวิดีโอสั้นเราก็ต้องยอมรับนะครับไม่ว่าจะเป็น Reel จะเป็น อ่า TikTok หรือจะเป็น YouTube Short นะครับซึ่งยุคนี้ผมเห็นเยอะมากๆเลย นะเพราะว่าบางอาชีพเนี่ยหลายๆอาชีพเนี่ยก็เอาเวลากลางวันพักเที่ยงนั่นแหละนะครับมาถ่ายทำคอนเทนต์นะครับก็แนะนำว่าให้คุณลองทำวิดีโอสั้นสร้างคอนเทนต์อะไรสักอย่างนะครับหาตัวเองให้เจอนะครับแล้วคุณก็จะประสบความสำเร็จได้นะครับสำหรับคนที่เกิดในราศีธนู ต่อมาราศีที่สี่นะครับคือคนที่เกิดราศีมังกรนะครับคนเกิดราศีมังกรพระพุธเป็นเจ้าเรือนสุภะนะครับโคจรเป็นเกษตรและมหาอุดนะครับก็ทายได้ว่าคนเกิดราศีมังกรดวงคุณจะโดดเด่น โด่งดังประสบความสำเร็จได้รับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเพราะคำพูดเพราะการติดต่อเจรจาสื่อสารของตัวคุณเองนะครับฉะนั้นคนที่เกิดในราศีมังกรเนี่ยเวลาก่อนที่คุณจะพูดอะไรจะทำอะไรเนี่ยให้คุณมีสติเอาไว้ก่อนนะครับบางครั้งไม่ใช่เราประจบนะไม่ใช่เราแบบอ่า ให้ไปประจบหรืออะไรแต่ว่าบางครั้งเนี่ยอะไรที่ยังไม่ควรพูดในตอนนี้นะครับก็เก็บไว้ในใจก่อน เก็บไว้ก่อนให้ถึงวันเวลาที่ควรพูดแล้วค่อยพูดดีกว่า นะครับให้ถึงวันที่เรามีอำนาจมีบารมีก่อนแล้วเราค่อยพูดดีกว่านะครับฉะนั้นเนี่ยคนเกิดราศีมังกรดวงชะตาคุณก็มีโอกาสที่จะโด่งดังประสบความสำเร็จได้เช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าคนเกิดราศีมังกรเนี่ย ภพสุภะก็ โดดเด่นนะครับแล้วแถมจะเป็นดาวพระพุธอีกพระพุธก็หมายถึงการทำคอนเทนต์การเจรจาติดต่อสื่อสารอยู่แล้วฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับที่คุณจะประสบความสำเร็จ ราศีที่ห้านะครับคือคนเกิดราศีมีนคนเกิดราศีมีนพระพุธเป็นเกษตรอยู่ในภพและมหาอุดอยู่ในภพปัตตนินะครับปัตตนิก็คือคู่ครองหุ้นส่วนคู่สัญญา นะครับ ก็หลักๆเนี่ยจะทายเรื่องความรักแล้วกัน ถ้าสำหรับใครที่ยังโสดนะครับ ใครที่ยังโสดเนี่ยมีโอกาสที่จะมีคนทักเข้ามาเยอะเลยนะครับ มีโอกาสที่จะทักเข้ามาจีบ ทักเข้ามาคุยนะครับ ก็ลองเปิด direct message ดูนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไอ จี TikTok ลองเปิดกันดูนะครับ ว่าเขาทักมายังไงนะครับ บางทีเนี่ยคนที่ เราคิดว่าไม่ใช่อ่ะ ถ้าเราไม่ได้ลองคุยไม่ได้ลองไปรู้ทัศนคติอะไรเขาเลยเนี่ย บางทีมันก็อาจจะเขาเรียกว่ายังไงอะ บางทีเขาอาจถ้าเราได้คุยเนี่ยมีหลายเคสนะที่ผมเคยเจอเนี่ย ตอนแรกคิดว่าแบบโอ้โหคนนี้ไม่น่าจะโอเคเลย พอได้คุยได้เปิดใจได้ลองศึกษาเรียนรู้เนี่ย ปรากฏว่าเขาคือคนที่ใช่ที่สุดซะงั้นนะครับ คล้ายๆเรื่องแฟนเดย์นั่นแหละนะครับ บางใครจะไปรู้ว่าคนที่ไม่ใช่ คนที่ดูไม่ใช่ที่สุดเนี่ย พอเราได้คุยได้ลองใช้ชีวิตลองเปิดใจกับเขาเนี่ย เขากลายเป็นคนที่ใช่ที่สุด ฉะนั้นเนี่ยลองใช้คำว่าลองเปิดใจคุยกับใครดูนะครับ ถ้าคุณอยากมีแฟนนะ ถ้าคุณไม่อยากมีก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าชีวิตคุณคุณเป็นผู้เลือกเองอยู่แล้วนะครับ ผมทำได้แค่ดูตามหลักโหราศาสตร์เท่านั้นเอง ส่วนคนที่มีแฟนนะครับ ช่วงนี้ความสัมพันธ์คุณก็จะดีขึ้น จะกระชับความสัมพันธ์หลายๆเรื่องได้ดีขึ้นนะครับ มีโอกาสที่จะขอแต่งงานกันได้เลยทีเดียว มีโอกาสจดทะเบียนสมรสกันได้เลยนะครับ สุดท้ายราศีที่หกที่โดดเด่นไม่แพ้กันก็คือคนเกิดราศีสิงห์นะครับ คนเกิดราศีสิงห์พระพุธเป็นเจ้าเรือนกดุมภะนะครับ เป็นเกษตรมหาอุดแปลว่าคนเกิดราศีสิงห์จะได้จับเงินก้อนใหญ่ก้อนโตนะครับ มีโอกาสได้จับเงินแสนเงินล้านนะครับ เพราะว่าตำแหน่งควบเลยนะครับ เกษตรก็หมายความว่ามั่นคงเป็นปึกแผ่นนะครับ มหาอุดก็คือสูงส่ง นะครับ ดาว พุธดวงเดียวเนี่ยโหโคจรรวบสองตำแหน่งเลยนะครับ ได้ตำแหน่งดีถึงสองตำแหน่งนะครับ ก็ทายได้ว่าคนเกิดราศีสิงห์เนี่ยดวงชะตามีเกณฑ์ได้จับเงินก้อนใหญ่ ช่วงนี้คนเกิดราศีสิงห์ดวงรุ่งมากนะครับ รุ่งเรียกว่าเกือบจะที่สุดแล้วล่ะ ก็ขอให้คุณเนี่ยตั้งใจทำมาหากินให้เต็มที่ก็แล้วกัน นะครับ ก็ส่วนคนที่เกิดในหกราศีก็ไม่ต้องน้อยใจ เดี๋ยวดาวเนี่ยดาวพุธเนี่ยเดินเดินเรื่อยๆอยู่แล้วล่ะนะครับ เฉลี่ยนะถ้าไม่ได้มีอะไรผิดปกติก็เดินเดือนละครั้งพุธอ่า อาทิตย์พุธศุกร์เนี่ยเดินเดือนละครั้งเท่านั้นเองนะครับ ก็ขอให้ทุกคนตั้งใจกับชีวิตให้ดี อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าและคลิปถัดไป สวัสดีครับ